เครียดแน่ ไปไม่กินยาย าปวดตัดไว้แล้วไปกินตา ไม่เอาปวดตัดยาแก้ไว้ตรงไปหน่วยหัวแกหน่วยกินยาอ่อน ไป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 
สมอนี่ลูกเยอะ
พระเจ้าค่ะ ลูกกรักกรัก
ลูกเยอะจังเลยทำไมคนอิสลามนี่ลูกมากละจ๊ะ
คนอิสลามต้นมากลูกมากทั้งเพ
ใช่ทำไมลูกเยอะคนอิสลาม
ลูกได้มากเพราะพระวุ้นจิ้นแจงครับ พระวุ้นจิ้นแจงว่าเพื่อพระวุ้นจิ้นว่าบังอาจ เกี่ยวไรจะบังไม่อาจแต่ลูกที่มาแต่นั้นนะ บ้ากันกัน ลูกมากเออลูกหลายคน
และลูกหลายคนนี่เลี้ยงดูไหว
ก็พอโยพอกินไปนั่นเลยก็อดไปมั่งอินไปมั่งกันเลยแต่สถานการณ์
เออดีแล้วเลี้ยงดูลูกคนเรายากจนยังไงก็อย่าทิ้งกันไหนๆก็สร้างเขามาแล้ว
พระเจ้าค่ะ
แล้วนายบองหลานี่ก็มีลูกเหมือนกัน
ลูกก็มี
แล้วนายสมอมีเมียหรือเปล่า
ลูกมีแต่เมียไม่ครับ
อ้าวมีลูกได้ยังไงไม่มีเมีย
เมียเมียแต่ว่าตอนนี้เมียมันตีเจ็ดหัวคำได้แล้ว
อะไร
ตุ้มครับ กูต้องม่อมจ่าตุ้มไม่ได้ ที่เจ็ดหัวคำเออลำบากคนพอจุนเลยเมียก็ไม่ใครเข้าแก่ทำงานไรก็ไม่ค่อยบังเกิดผล คนพอจนเลยทำงานอื่นอย่าว่าที่เดินขนาดว่า มึงกินแรงแรงกายก็ไม่มีคนพอจนเออก็ก็เหมือนอย่างเจ้าที่ที่เฉยอดเลย อดเจอลำบากแก่ตายเมียไปแล้ว
ทีนี้ลูกได้มีเอ่อ ครอบครัวมีบ้านมีเรือนหรือยัง นะฉันจะได้ส่งเคราะห์ให้
ลูกเรากระหม่อมก็ได้พวกไล่คนแล้วพระเจ้าค่ะ
พอเลย
พระเจ้าค่ะ
โอ้มีสามีหลายคนแล้ว
ครับ
แล้วสามีตอนนี้ได้กี่คนแล้ว
รวมรวมสามีตอนนี้ของลูกก็ประมาณสี่สิบหก
แล้วลูกกี่คน
ลูกประมาณแปดคน
แล้วทำไมสามีเยอะ
คนหนึ่งไล่พวกล่ะ นั่นเออกูไม่จะธรรมดานะสถาบันกูอ่ะ แกงอีตายแล้วไอ้ตัวผีเผือนนั้นได้ลูกเลยไหมได้ลูกเลยไม่จะได้พวกที่อยู่แต่ส่วนเลย นั่นตัวผีเผือนตัวยิ่งไม่ได้พวกที่เออใช่ไม่รู้มันเป็นพิธีชื่อเคยไม่เอาเลยอายุสามสิบวันเลยชื่อเปลืออิมารุซิ ชื่อเปลือก็อิมารุซินามสกุลไรเราดอมาแซะ เออกำยูเคล้าก็ไปพนัน เออเอาไม้ให้ได้กับเด็กข้างบ้านกู หันเออมาแต่ลูกมาแต่บ้านปีบนอยู่ตรงกลาง หันเออปีมนอยู่ตรงกลางนุ่งว่าอยู่กลางบ้านกูเอาไม้กูแลกให้ อายุสามสิบว่าแล้วมันไม่มีเมียตีลูกเบ้าแขกชื่อเปลือเดกูซิง พาไปเชะของมึงเอานะ ร้อยแก่ไตก็เลยบัวมอก็ลำบากลำบากอยากกินไม่ใช่พึงเคยหันในจริง
เออชีวิตเกิดมามันต้องต่อสู้นะลำบากยากจนไม่เป็นไร
อันในลมจนมานานจริงมึงแหละเผื่อนก็จะก็ได้สร้างไม่กูอ่าเผื่อนก็ได้สร้างรถไถ นี่เราไม่ลำบากแก่ตาย กูตำเปลือยได้สร้างสิบล้อหมอ ฮะว่ากูนี่ตำเปลือยได้สร้างสิบล้อกับเขามั่งแต่มึงได้อยากไปสร้างสิบล้อมึงเอาทางมากูสักเบิ้ล เบิ้ลหนึ่งพอสร้างสิบล้อเออตำเปลือยซื้อรถทีบสักห้าคัน ไม่ได้สิบล้อเลยไว้ชัด อย่าเรียกว่าอย่างกูถมอยู่ อย่างกูตีใต้จ่าเปรตไปโปรๆจะได้ละจริง
วันนี้เดินทางเลย
ครับผมอยู่บ้านกลางงานไม่จะได้ทำไรวันนี้จะว่าตักแก่ใคร
หาตักแก
ครับ
โอ้ขายได้เหรอ
ครับเป็นชัดเจนจากกิจคุณห้ากันหนักวันนี้
ก็ขายราคายังไงนายบองหลา
เออคือจะว่าตัวละสามขีดนี่ราคาอยู่ที่สองหมื่นบาท
สามขีดนี่สองหมื่น
ครับ
แล้วได้มากหรือเปล่า
มาไม่เดินหากันก็ได้แรงว่าตักแก่แล้ว เฮ้วันนั้นไปได้มาตัว ไปได้มาตัวหนึ่งจ้องกำคลึงจีนมาเล่ก็มาล่อที่จังโยผมก็ไม่ดูจำพลือผมเข้าไปในบ้านหลักให้กินลูกกัวไปห้าหน่วย ออกมาถึงจีนแรงกลิ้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 ง จีนว่านี่นี่นี่ตะแกรุ่นเนี่ยมันอยู่ในอูซ่อมหลอกไม่เอา แห้งมันคิงลูกไพรก็ไปเลี้ยวว่า พอจีนรู้รู้กับลำบากแก่ใจแต่ถ้าได้ตัวโลนะมัมพอนะถ้าตัวละหนึ่งกิโลนี่ราคาจ้องแสนครับ
หนึ่งกิโลนี่ราคาสองแสน
ประโยคอะ
นั่นตะแกหรือจระเข้แหละจ๊ะ ฉันเกิดมาก็ไม่เคยเห็นไปได้มาจากไหนอะ
ผมก็ไม่เคยได้แต่ว่าไอ้หมอมันเคยได้จริงเร็วฮะเนี่ยมึงเอามาแต่ไหนหมอตะแกตัวโล
แต่คุยโบใจกูพาเล่นในประโยมสิอ้าว มันกูพาเล่นประโยมสิเราขายโบจีนมาเลย
ผมไม่จะมันรู้จักนี่บุญ
มาถึงดีใจเลยได้ดูดเลยไอ้สาว ว่าข้ามันตั้งนานแล้วไม่เคยไล่เลยอ่ะตะแค่ตัวโลอ่ะ วังเนตื้อว่าว่าย
อดกูไปไม้ไปไปเล่นหนังไปโคประดุม ว่าหน้ามูวีซีดีจากร้านโคประดุมสั่งเลยตัวนี้กูเห็นจนแล้วสุดยอด หาในเจอมันไม่ใช่เป็นแต่ว่าแค่นี้แค่นั้น รอย อันไปโคมาจากของผู้ใหญ่สำอาง แกกลองนวลนี่คือแกบ้านช่องเอามาไหว้เรียกกูชอบวัวตัวนี้กินลาพื้นบ้านวัวชนนี่ไอ้ชนก็ไม่กี่วันนี้บองละนะชวน นายกอดหุ่นตึกเส้น ชวนผู้ใหญ่แววหุ่นตึกเส้น ชนเดิมพันสักอาเบิ้ล เดี๋ยวเส้นฮานูไหวดาวรถมันดีมั้ยเออ ก็ต่างอันก็ไหวหุ่นจนไอ้รถคุมว่าไม่ชนเลยอ้าว พอคุมมองเลยชนดีว่าวัวลาว ครับ แล้วกูพามาไว้แต่นี่กูให้ล่วงชิดเลยไง ล่วงชิดน้อยล่วงชิดปักพวกไหนฮะเลี้ยงวัวกุ้งแกล่วงชิดนั่นเออสุดยอดเลี้ยงวัวกุ้งทางในจริงเนี่ยไม่กี่วันนี้ชนแล้วมึงหุ่นกันไหมบองล่าหุ่นกันเร็วๆกูไม่บากับมัน กูกลาหนีหุ่นเดือหัวเปี้ยได้ที่เปตาย กูเคยเห็นแล้ววันก่อนไปก้าวบอลจน พอก้าวไปจึงในบอลก้าวไปจึงในจะน้ำไปเดินเวียนเบลืออยู่ หัวคอยก้าวไปชนไม่ใช่ก้าวไปเดินเวียน เห็นกรรมการประกาศไว้หัวก้าวสู้สังเวียนหรอ
วันนี้หวานหน่อยลองเว้ แต่ก่อนตั้งไอ้หน่วยเวียนหน่วยที่จมแล้ว เกิดเป็นหัวมาดีนะ พอกูจนน้ำก็ไปย่อบ่ตัดหญ้าหนูต่อเฮ้ย พอกูจนแพ้ก็ว่าว่ากูไม่มีน้ำยาพอกูจนน้ำไปย่อบวกตัดหญ้า เดือน
หัวพี่ได้เดือนหรอก
เรียน ลูกมันไม่มีความสุข ได้แล้วก็พอหนาวกูไปจนน้าแล้วได้ตังค์ไปหนังห้องอาหาร มันเคยพากูไปหลังมาข้างโตมั้งไง กูจะได้นักร้อง
หัวเปรย์ได้ดอกมันหมดตั้งกี้ไม่ออก เฮ้ยแม่
เกิดมาเป็นหน่วยไม่ได้ดีนะ จะเจ้ากล้องปลุกเลยไม่ได้หลงดีลูก ป่าหน่วยไปวิ่งบนน้นเดเซีย มันเดินเล่นในเราอยู่เล่นเนาะ ตัวทิพล้อเจ้าเจ้าบงเจ้าเจ้าบง
บ้าก็เปื่อแล้วกูได้
ประหยัด
แรงปลาไม่รู้เรื่อง เนี่ยก็เรียกว่าหัวไม่มีการศึกษา
กูเรียนสู้มามึงอ่ะ มึงจบปอที่นี่กูว่ามัธยมมึงฟังเลยกูลองนะฟัง
มอ ไม่รู้ได้มาแต่ไหนหมอบานั่นกันนี่ ลำบากกูเลย
ป่าหนุ่ยไปเดี๋ยวนั่นนั่งกับไม่
เคยพาไปเที่ยวไหนกูเครียดอยู่
กูก็ไม่ได้จอบกับมึงอ่ะ มึงวันนั้นกูแต่งงานบ่งรู้ ลุงบอกแล้วเออ
ใช่อ่ะ
หนุ่ยอันแปรมาก่อน เจ้ากล้องหนุ่ยเนี่ยมอน มันป่าหนุ่ยไปล้ำมันในป่ายาง ถึงป่าเมียหนุ่ยไปพูกกับต้นไม้ที่ข้างปลวกถึงมันขึ้นยืนบนปลวก โตเมียหนุ่ยเยอะย่องย่องย่อง หนุ่ยอันแปรแล้วก็อยู่กับเมียกูนั่นนะ
เหนื่อยแล้วก็หัวไปได้ลงแห้ง บ้าแก่ไต เครียดกูทำเพราะอะไรกูเครียดมึง
เครียดไหนล่ะ
เครียดรำคาญกูซื้อปุ๋ยไว้ใช้ยางยี่สิบซอบกูซาตุกมาเลยควันใจ พามาตั้งไว้ข้างบ้านไม่รู้มาแต่ไหนพาเขาไปเจอแทงจะดุนปุ๋ยผ่านหมดไม่แทงใส่ซอบปุ๋ย
กูเมายาแล้ว มึงพากูไปกินยาที่เขาเพิ่งฉีดยา เว้นปุ๋ยเว้นหัวที่ชอบปุ๋ยกูนึกว่าเมียกูนะ กูไปจูบปุ๋ยแบบนั้นเลย ไปไปกินยาไป ไป ไปกินยาตอนน้ำอำเภอ
เขาแม่กินของก็ยาก็ปลูก เขาเพิ่งแกล้งบอลไปกินไม่ได้นักบอลก็แกล้งบอล
แกล้งก็แกล้งกินยาเนี่ย กูไปกี้ด้วยก็ว่าจะน้ำ จัดบอลในมิ้นได้ เมื่อกี้ว่า
อย่าไปกี้
กี้นี่ กี้มันกูบอลเลย แม่จัดไอ้ดังแฟลตกันดี